สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับอ่ามาครับผมวันนี้นะครับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคะแนน stage วิ่งนะผมอัปเดตคะแนนโค้งสุดท้ายกันดีกว่าว่า top ร้อย top ห้าร้อย top หนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะไปจบกันที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนะมาคาดเดากันดีกว่าเพราะว่าโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะวันที่ผมลงคลิปนี้ไปนะผมน่าจะเหลือประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะครับผมก็อันนี้เป็นคลิปที่ขออนุญาตอัดเอาไว้ล่วงหน้านะครับผมเพราะว่าผมไม่ว่างอัดสดๆนะครับผมนะเพราะว่าไม่ว่างครับติดงานนะผมมีงานเยอะน่าจะไม่มีเวลาอัดคลิปก็เลยขออนุญาตอัดล่วงหน้าแล้วมาลงกันให้รับชมในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ล่วงหน้าก่อนอีกวันหนึ่งนะที่ผมอัดคลิปนี้นะผมก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับก็น่าจะคาดเดากันได้อยู่นะครับผมซึ่งหลังลงคลิปนี้ไปพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้า stage วิ่งก็จะจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมสรุปผลเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้คนก็จะมีคำถามกันว่าเฮ้ยพอเสร็จวิ่งจบลงเนี่ยอีเวนต์คริสต์มาสมาเมื่อไหร่มีอีเวนต์อะไรกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาคุยในคลิปคลิปนี้ให้จบในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วผมเคยทำคลิปไปรอบนึงแล้วนะผมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาสรุปกันให้ฟังอีกหนึ่งครั้งแบบคร่าวๆเน้นอีเวนต์หลักๆแล้วกันนะผมอันย่อยๆก็ไม่ต้องพูดถึงกันมากมายนะครับผมนะค่อยรอลุ้นกันเอาว่าจะมีอะไรยิบย่อยเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเคมาเริ่มจาก stage วิ่งก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปอัปเดตคะแนน stage วิ่งก่อนนะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งวิ่งเองนะผมเพิ่งวิ่งเมื่อชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วเองนะครับผมปรากฏว่าวิ่งไปห้าล้านเลยนะครับผมเพียงชั่วพริบตาเดียววิ่งไปถึงห้าล้านและขนนกผมก็หายไปรัวๆนะครับผมจาก สองหมื่น เหลือไม่ถึง หนึ่งหมื่น แล้วนะครับผมหายไปทีเดียวเป็นหมื่นขนนะครับผมเพื่อขึ้นห้าล้านนะครับไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากจะได้ทางด้านของกบดำนะไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่ได้จะวิ่งแข่งกับชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ว่าผมอยากได้กบดำตัวห้าล้านเท่านั้นเองนะแล้วก็ขึ้นมาแต่อันดับที่มันมีกบดำหลายๆตัวหน่อยนะผมไม่ต้องถึงกับ top ห้าร้อยที่ได้ห้าตัวก็ได้แต่ว่าขอมีกบดำติดมาหน่อยแล้วกันสัก สองสาม ตัวนะผมก็โอเคแล้วนะครับผมไม่อยากเปลืองขนนกไปมากกว่านี้นะเพราะว่าโอ้โหอยากจะเก็บไว้วิ่งใน stage วิ่งแบบสายฟรีนะแต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวิ่งแบบสายฟรีได้หรือเปล่าที่เก็บขนนกเยอะๆแล้วก็ไปรอวิ่งในรอบๆนึงผมซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้ายังมีอัตราทวีคูณต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสายฟรีไม่มีทางเก็บเกียร์จาก stage วิ่งได้อีกแล้วนะครับผมนะจะกลายเป็นว่าเป็นเกียร์ที่ rare สำหรับสายฟรีโดยแท้ true นะครับผมอ่าก็รางวัลคะแนนรอบนี้นะครับผมจะเป็นเกียร์ชุดสตรอเบอรี่นะคนต้องการกันมากอยู่แล้วก็เลยวิ่งกันกระฉูดอยู่แล้วนะผมประกอบกับมีอัตราทวีคูณเข้ามาอีกประหยัดเวลาวิ่งอีกทำให้คะแนนพุ่งสูงขึ้นได้ง่ายอีกโอ้โหบอกได้เลยว่าร้อยล้านนี่ก็ไม่ใช่แค่ฝันแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับสำหรับคะแนนเอาอันที่ top หนึ่งกันเลยสิบ top อันดับแรกนะครับผมเอามาเออห้าร้อยล้านไปแล้วนะครับผมคนนี้เอาแค่ห้าร้อยล้านสวยๆพอดีด้วยโอ้โห นี่คือคำนวณอะไรเป๊ะขนาดนั้นลงศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดเลยห้าร้อยล้านเป๊ะๆโอ้โหตอนแรกเขาเป็นอันดับหนึ่งนะคนนี้แต่ว่าคงไม่อยากให้คะแนนขึ้นสูงมากกว่านี้แล้วอยากให้มันเลขสวยๆอยู่แบบนี้ก็เลยขอจบที่ห้าร้อยล้านนะครับผมนะใครอยากแซงแซงไปประมาณนี้นะครับผมก็คุณเอกรินครับห้าร้อยหนึ่งล้านน่าจะหยุดกันแล้วนะครับผมลุงยุทธห้าร้อยล้านกับอีกแสนกว่าๆนะครับผมคนนี้ก็ห้าร้อยล้านนะครับ safe แล้วนะครับผม safe ชัวร์ๆเลยนะครับผมคนอื่นๆก็สี่ร้อยล้านนะโอ้เอาเรื่องอยู่นะครับผมก็ตีประมาณสี่ร้อยล้านละกันนะคุณเล็กนะผมคุณน้อยก็ล่วงไปแล้วนะจาก top สิบคือมีคนวิ่งแซงขึ้นมาแน่เลยนะครับผมจากสภาพแล้วนะครับผมคุณน็อตล่วงไปแล้วคิดว่าจะตามอยู่ไหมห่างกันตั้งสามสิบล้านน่าจะหยุดกันแล้วนะครับผมเท่าที่ดูสิบอันดับแรกน่าจะหยุดแล้วก็คะแนนคงที่แล้วไม่มีใครวิ่งต่อแล้วผมน่าจะการันตีแล้วว่าสิบคนนี้ได้เกียร์ stage วิ่ง top สิบที่ค่า status พิเศษไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมนะอันดับสิบเอ็ดลงมาก็ตามสภาพนะผมลดลงมาเรื่อยๆลดหลั่นลงมาตามคะแนนตามอันดับนั่นเองนะครับผมนะเอาไปข้ามไปที่ top ร้อยกันบ้างตอนนี้เท่าไหร่แล้วเก้าสิบสามล้านโอ้เมื่อกี้นี่ผมเพิ่งดูนะเมื่อชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนะคนนี้อยู่อันดับหนึ่งร้อยพอดีเป๊ะปรากฏว่าตอนนี้มีคนแซงไปแล้วนะครับผมแซงไปประมาณ สามแสนนะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมเพียงแค่ชั่วพริบตาครับก็สามารถแซงได้แล้วฉะนั้นคะแนน top ร้อยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับผมตอนนี้ยังมีคนวิ่งตามอยู่แค่หนึ่งร้อยหนึ่งและหนึ่งร้อยสอง สองอันดับเท่านั้นฉะนั้นคะแนนยังคงจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับผมหนึ่งร้อยล้านแต่ชัวร์ๆครับภายในก่อนจบ stage วิ่งนี้นะครับผมแต่ว่าจะเกินหนึ่งร้อยล้านไหมเท่าที่ดูบอกได้คำเดียวว่าน่าจะเกินนะครับผมอาจจะจบที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านอะไรแถวๆนี้นะจริงๆเนี่ยถ้าเขาวิ่งให้กันกระฉูดกระฉูดจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบล้านก็แตะได้นะเพียงแค่ภายในไม่กี่วันนะครับผมนะวันสองวันนี้หนึ่งร้อยสิบล้านไม่ใช่แค่ฝันนะครับผมแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะอย่างผมวิ่งวันนี้เนี่ยแป๊บเดียวสี่ล้านแล้วนะคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงคือสี่ล้านแล้วนะครับผมคือกดแค่ auto แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้คือสี่ล้านแล้วนะแค่คุณมีขนนกเนี่ยคะแนนก็พุ่งกระฉูดภายในพริบตานะครับผมโอ้โหคะแนนรอบนี้คือดุจริงนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็เป็นไปได้นะเอาจริงๆเนี่ยถ้าเขาวิ่งกันจริงๆแต่ว่าคนวิ่งตามมันก็แค่สองคนนะอาจจะจบที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านหรือหนึ่งร้อยห้าล้านกว่าๆหรือว่าอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยห้าล้านถึงหนึ่งร้อยสิบล้านแถวๆนี้นะครับผมถ้าให้เดาจริงๆนะถ้าเขายอมแพ้ก่อนก็อาจจะจบอยู่ในช่วงที่หนึ่งร้อยล้านถึงหนึ่งร้อยห้าล้านประมาณนี้นะครับผมแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยห้าล้านถึงหนึ่งร้อยสิบล้านนะครับผมคิดว่าน่าจะยังวิ่งกันต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง น่าจะยังไม่ถอดใจนะผมโดยเฉพาะหนึ่งร้อยหนึ่งนั้นน่าจะวิ่งตามต่อเพราะว่ามันห่างเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหก็ดูเดือดจริงๆเราไม่ไปสู้กับเขาแล้วครับเราเป็นสายแพ็กสายฟรีเล่นชิวๆนะผมเปิดเกียร์โคโรโบเปิดเกียร์คริสต์มาสเปลี่ยนเตียตามอีเวนต์มาใช้ก็เพียงพอแล้วผมทีมก็เก่งมากพอที่จะยืนในระดับลีกสูงได้แล้วครับมาสองมาหนึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมไม่ต้องไปหาเกียร์วิ่งเพื่อสู้กับในระดับลีกตำนานหรอกนะครับผมนะอ่าโอเคก็เดาประมาณนี้นะน่าจะจบที่หนึ่งร้อยห้าล้านถึงหนึ่งร้อยสิบล้านอยู่ในช่วงนี้ละกันเอา safe ๆก็หนึ่งร้อยสิบล้านไปเลยนะครับผมไหนดูซิหนึ่งร้อยสิบล้านตอนนี้อันดับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยสิบล้านอันดับประมาณหกสิบอ่ะน่าจะจบแถวนี้แหละครับผมนะถ้าให้เดานะครับผมแล้วก็ตามอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับโอเค top ร้อยประมาณนี้มา top ห้าร้อยกันบ้าง top ห้าร้อยรอบนี้ปาเข้าไปสิบสองล้านแล้วนะครับผมคือการแจกของรางวัลตามคะแนนที่เราวิ่งเนี่ยมันก็อยู่เพียงแค่สิบล้านนะคือรอบนี้วิ่งเกินสิบล้านไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมโอ้โหคือวิ่งเพื่อกบห้าตัวเท่านั้นเองนะครับไม่รู้จะวิ่งไปทำไมเหมือนกันผมรู้สึกว่าเปลืองขนนกฟรีเปล่าๆนะยอมลดกบหนึ่งตัวแล้วก็ยอมให้คะแนนมันลดลงนิดนึงก็ดีกว่านะครับผมนะผมว่านะกบดำเพิ่มเติมนี่ก็ไปเปิดหาในตู้กาชาก็ได้นะสองร้อยรูบี้ก็น่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งแล้วครับผมไม่น่าหายากถ้ากบดำไม่ออกก็ออกกบม่วงอยู่ดีนะผมเอามาทดแทนใช้กันได้นะครับนะเดี๋ยวนี้กบม่วงผมว่าหาง่ายอยู่นะครับผมโอ้ก็สิบเอ็ดล้านกันรัวๆเลยนะจนระดับหกร้อยก็ยังสิบเอ็ดล้านอยู่นะครับผมถ้าทางแล้ว top ห้าร้อยน่าจะจบกันที่ประมาณ เอ่อจากสภาพนะถ้าให้เดาจากสภาพนะผมคิดว่าน่าจะประมาณสิบสี่ล้าน สิบสาม สิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านแล้วกันนะครับผมน่าจะจบที่สิบสี่ สิบห้าล้านอ้าวแต่ตอนนี้สิบสี่ สิบห้าล้านนะผมน่าจะ safe แล้วนะครับน่าจะจบที่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเขาก็ยังคงวิ่งกันเรื่อยๆนะดูจากทรงแล้วแต่ว่าเบาๆมือกันนะแต่ละคนเบาๆมือในแต่ละวันว่าเออวิ่งแค่ประมาณนี้พอให้พอหอมปากหอมคอไม่ได้วิ่งแบบกระฉุกกระฉาดแบบแซงทะลุจุดศูนย์อะไรอย่างนั้นไปนะครับผมอันนั้นก็น่ากลัวเกินนะอ่าก็น่าจะ safe กันแล้วล่ะประมาณ สิบสี่ สิบห้า ล้านนะครับผมก็ลองดูแล้วการติดตามคะแนนเรื่อยๆนะครับผมรอบนี้คาดเดายากมากนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบแรกที่มีอัตราทวีคูณคะแนนก็จะพุ่งกระฉูดเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมมาอันดับ top พันกันบ้างครับ top พันตอนนี้สิบล้านนะครับผมโอ้โหห่างกันแค่ประมาณสองล้านเองนะครับผมโอ้โหไปไกลมากนะครับ top พันก็คือเดือดอยู่เดือดอยู่เหมือนกันนะสิบล้านแล้วเหรอดูจากสภาพแล้วน่าจะจบที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ล้านแทนนะอาจจะประมาณสิบสองล้านนะห่างกับ top ห้าร้อยสองล้านนะครับผมดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอเค อ่าถัดไปครับ top ห้าพันนะครับผม โอ้โห top ห้าพันยังสามล้านเลยนะตอนนี้ผมห้าล้านนะครับผมโอ้โห ดูจากสภาพแล้วน่าจบที่ประมาณ ห้า ล้านเป๊ะๆนะ เพื่อกบดำหนึ่งตัวพอดีนะผมน่าจะขีดเส้นตายตรงนี้แหละ ถ้าอยาก safe ก็ไปห้าล้านห้านะผม safe ชัวร์นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะผมจากการคาดเดานะ โอเค ก็มาคาดเดาประมาณนี้ผมการวิ่งผมก็เคยวิ่งให้ดูแล้วนะเราคงไม่ต้องดูกันอีกซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมป้อมก็หนักหน่วงอยู่รอบนี้มีป้อม stun นี่ถ่วงเวลาได้ดีเลยตั้งเจ็ดวินะผมถึงจะมีเวลาชดเชยเพิ่มมาห้าวิก็ขาดทุนสองวิอยู่ดีนะครับผมนะก็ใครวิ่งก็โชคดีนะครับผมนะขอให้ติด top ร้อยดังใจหวังนะผมสู้ต่อไปครับใกล้จะสิ้นสุดแล้วรอบนี้เดือดกันจริงๆนะครับผมโอเคพูดถึง stage วิ่งกันประมาณนี้ละกันต่อมาเมื่อ stage วิ่งจบลงในวันที่สิบสี่นะครับผมซึ่งวันที่สิบสี่เนี่ยเออเป็นวันอะไรหวานน่าจะเป็นวันพุธตอนสิบโมงเช้านะครับผมนะอ่ะน่าจะเป็นวันพุธตอนสิบโมงเช้านะผมตอนนี้ผมเปิดดูปฏิทินอยู่นะวันพุธตอนสิบโมงเช้า stage วิ่งจบลงนะครับผมทางด้านของโคราโบครับผมนะตัวบอส raid โคราโบก็จะมานะครับผมอ่าพอบอส raid โคราโบมาเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มถามและเริ่มจะแบบว่าใจร้อนนิดนึงแล้วว่าเฮ้ยพี่เดือนนี้ธันวาคมต้องมีอีเวนต์คริสต์มาสสิทำไมมันยังไม่มามาวันไหนมาไงมีอีเวนต์อะไรบ้างในช่วงคริสต์มาสหรือสองอาทิตย์สุดท้ายที่เหลือนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับอ่าก็จะมีตาราง login คริสต์มาสมาก่อนเลยครับผมเบิกลงด้วยตาราง login คริสต์มาสตอนสี่ทุ่มนะผมก่อนที่พวกเกียร์คริสต์มาสหรือตู้กาชาแสงมืดตัวบินคริสต์มาสเนี่ยจะมานะครับผมนะอ่าเบิกลงด้วยตาราง login คริสต์มาสเลยเจ็ดวันนะครับผมอ่าอย่างผมยังไม่พูดนะครับว่าจะมาวันไหนนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพูดอีเวนต์ทั้งหมดก่อนคร่าวๆว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็มีอันนี้ครับผมขึ้นมาเลยตาราง login อีเวนต์อันนี้นะครับผมนะก็ของรางวัลตามที่เห็นนี้เลยนะเจ็ดอย่างนะครับผมอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างอาจจะมีกบม่วงเสริมมาหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันรอลุ้นเอาละกันนะครับผมแล้วก็ส่วนเกียร์ที่แจกในตาราง login นี้ก็เป็นเกียร์ที่ใช้ไม่ได้นะอย่าไปคาดหวังอะไรมากปีนี้ก็คงไม่มีหรอกครับเกียร์รองเท้าโอริโอนาเจ็ดดาวอย่าไปคาดหวังมันนะครับผมก็คงจะเป็นเกียร์ง่อยๆอย่างที่เห็นนี้นะ status ก็ไม่ได้เรื่องเลยนะผมใช้งานไม่ได้จริงเลยนะครับเป็นค่าตัวเลขซะด้วยซ้ำนะไม่ได้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะผมใครที่อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจะทราบกันดีว่าเกียร์มันเอามาย่อยทิ้งชัดๆนะผมหรือว่าเอามาเก็บเล่นๆนะครับผมใช้กับตัวไหนไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมอ่าโอเคตาราง login ครับอีเวนต์แรกผ่านไปแล้วนะครับผมถัดมาเมื่อมีตาราง login มาแล้วนะครับผมดาวเคราะห์คริสต์มาสก็ต้องมาตามเช่นเดียวกันในปีแล้วเป็นปีแรกที่มีดาวเคราะห์คริสต์มาสอันนี้นะครับผมนะอ่าก็ให้เล่นตามปกตินะทำกิจกรรมกันไปเรื่อยๆนะผมซึ่งคิดว่าปีนี้น่าจะมีเหมือนกันนะเพราะอย่างที่แล้วเนี่ยมีให้เก็บทั้งฟักทองนะครับผมแล้วก็สิ้นเดือนมีเก็บถ้วยเลียวหนาด้วยเดือนนี้ก็น่าจะมีเก็บของรางวัลคริสต์มาสเหมือนกันนะเพื่อไปแลกของรางวัลกบม่วงกบดำอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผมน่าจะมีเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นดาวเคราะห์คริสต์มาสน่าจะมาเหมือนกันกับปีที่แล้วนะครับผมอ่าก็ไปแล้วสองอีเวนต์นะผมหลักๆนะถัดมานะครับผมอีเวนต์ที่เรารอคอยเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวบินนะครับผมปีนี้ตัวบินจะเป็น Ranger ธาตุมืดนะครับเพราะว่าปีที่แล้วจะเป็น Ranger ธาตุแสงไปแล้วบาวซานต้านั่นเองนะครับผมนะ อ่าก็ดังขึ้นที่เห็นในรูปนี้เลยนะเป็นบราวน์ซานต้าซึ่งปีก่อนหน้านั้นนี่จะเป็นธาตุมืดนะผมอย่างเป็นตัวอ่าเป็ดบินนะครับผมนะนึกชื่อไม่ออกแล้วนะผมเมอรี่อ่ะเมอรี่บินนะครับเมอรี่คริสต์มาสบินธาตุมืดนะผมปีที่แล้วก็เป็นบราวน์ซานต้าธาตุแสงฉะนั้นปีนี้ก็ต้องเป็นธาตุมืดตัวบินอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันซึ่งตัวบินเหล่านี้เนี่ยจะออกมาเฉพาะอีเวนต์คริสต์มาสเท่านั้นปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นผมซึ่งจะออกตัวบินแน่นอนนะคิดว่าน่าจะแน่นอนนะผมไม่น่าจะออกตัวภาคพื้นปกติมานะครับผมโอเคก็อีเวนต์นี้ก็อีกหนึ่งอันที่หลายๆคนอาจจะจับตามองอยากจะเปิดตัวบินมาใช้งานกันนะครับผมก็ต้องรอดู skill นะว่าเป็นยังไงความสามารถเป็นยังไงนะครับผมถัดมาเป็นอีเวนท์ที่สำคัญที่สุดของคริสต์มาสนะผมนั่นก็คือเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะพวกนี้ทั้งหมดจะมาพร้อมเพรียงกันหมดยกเว้นตาราง login คริสต์มาสนะผมตาราง login เนี่ยจะมาก่อนล่วงหน้า สิบสอง ชั่วโมงคือตอนสี่ทุ่มของวันก่อนหน้านั่นเองนะครับผมที่เหลือจะมาตอน สิบโมงเช้าของวันถัดไปนะครับผมนะก็ทางด้านของเกียร์คริสต์มาสที่จะมานะผมปีที่แล้วครับก็มาทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันเลยใช่ไหมครับผมถ้าจำไม่ผิดนะอ่ามีเกียร์อะไรบ้างล่ะเออผมรวมเกียร์ห้าดาวไปด้วยเนี่ยสิอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นละกันผมไม่รวมเกียร์ห้าดาวนะผมเกียร์ห้าดาวมันมีอีกสามชิ้นนะก็ตีเฉพาะที่ใช้ได้เลยนะครับผมก็เป็นเจ็ดชิ้นนะก็มีเกียร์หกดาวสามชิ้นนะผมแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวอีกสี่ชิ้นในปีนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามีเกียร์ใหม่มาแน่นอนอีกหนึ่งชิ้นนะผมคิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะเพราะว่าจันทรายังมาอีกหนึ่งชิ้นเลยแบบชัวร์ๆนะผมฉะนั้นคริสต์มาสไม่พลาดอยู่แล้วต้องมาอีกหนึ่งชิ้นใหม่แน่นอนนะครับผมนะอ่าก็รอรู้แล้วกันว่าจะเป็นเกียร์ชิ้นไหนนะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเออเกียร์คริสต์มาสมันมีดียังไงนะครับผมคนถึงต้องรอเฝ้าหามันสำคัญขนาดไหนเดี๋ยวผมเปิดค่าเกียร์ให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับผมมาครับผมนะที่ผมเปิดค่าเกียร์กันให้ดูแล้วนะครับผมนะก็เป็นเกียร์คริสต์มาสหกดาวนะผมค่าเกียร์ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะเป็นค่าสุ่มนะผมเวลาอัพขึ้นห้าดาวเป็นหกดาวเนี่ยก็การันตีว่าจะได้เกียร์ชิ้นเดิมอยู่นะครับแต่ว่าค่า status เป็นการสุ่มนะครับผมว่าเอออยู่ในช่วง range ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะอยู่ที่การสุ่มของเราเราสามารถใช้ ruby ยี่สิบ ruby re ได้ทั้งหมดห้าครั้งเพื่อให้ได้ค่า status ที่เราพึงพอใจมากที่สุดนะผมแต่ว่าถ้าครบห้าครั้งแล้วเรายังไม่พึงพอใจอีกมันจะล็อกเลยนะผมว่าค่าสุดท้ายที่เราสุ่มได้นั้นเป็นค่าเกียร์ของเราไม่สามารถรีใหม่ได้อีกแล้วนะผมถ้าไม่พอใจยังไงก็ต้องใช้ไปนะผมทนใช้กันไปนะครับโอเคประมาณนี้ละกันก็ใครอยากรู้ค่า status อะไรก็แคปเก็บเอาไว้ได้นะครับผมสำหรับหน้านี้นะถือว่าช่วยได้ดีเลยนะครับผมนะก็มีค่าตัวเลขบอกให้อย่างครบถ้วนนะผมว่าชิ้นนี้มีค่า status อะไรบ้างเอฟเฟกอะไรบ้างมีเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับผมก็อยากได้ค่าเกียร์ในค่า max นะผมก็เอาค่าพวกนี้เนี่ยคูณด้วยหกนะครับผมนะค่าที่เราได้มาคูณด้วยหกนั่นเองก็จะได้รู้ค่าสูงสุดนะครับผมว่าเกียร์ชิ้นนั้นเนี่ยเวลาอัพ max แล้วจะมีค่า status เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนะอ่าก็ลองดูกันนะครับผมอ๋อแล้วก็ยังมีอยู่อย่างหนึ่งนะผมที่แตกต่างออกไปครับในเกียร์ชิ้นหนึ่งนะครับผมนั่นคือกระดิ่งนะอ่ากระดิ่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่า maximum คือ สามสิบนะครับผมน่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมยังไม่เคยค่า maximum เนี่ย ห้าจุดสอง เนี่ยยังไม่เคยเห็นแม้แต่แวบเดียวเลยนะผมฉะนั้นแล้วตีไว้ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละกัน ห้าจุดสอง อันนี้ผมมาจากค่าข้อมูลเชิงลึกนะผมแต่ว่ายังไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองมาก่อนนะฉะนั้นแล้วตีว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะสำหรับค่า maximum ลดแรกของกระดิ่งคริสต์มาสที่คนต้องการนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันแล้วก็การอัปเกรดเกียร์ห้าดาวไปหกดาวผมบอกไปแล้วนะว่าไม่มีการเปลี่ยนชิ้นนี้สามารถล็อกให้เรียบร้อยเลยว่าห้าดาวคริสต์มาสต้องเป็นห้าดาวคริสต์มาสชิ้นเดียวกันนะครับผมนะไม่เหมือนเกียร์ฟรีนะที่อัพห้าดาวขึ้นหกดาวแล้วจะสุ่มรีชิ้นใหม่นะครับผมอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับผมการันตีว่าอัพขึ้นมาเป็นชิ้นเดิมแน่นอนแต่ว่าค่า status เนี่ยต้องรีหาอันที่ดีๆเอานะครับผมอ่านี่เป็นค่า status ของเกียร์หกดาวนะครับผมถัดมาครับเป็นค่าเกียร์ status ของเกียร์เจ็ดดาวของรอบแรกๆเลยที่เริ่มออกมาครั้งแรกๆนะครับผมนะก็เป็นไปตามนี้เลยมีเทียนคริสต์มาสมีหมวกรูดอฟแล้วก็กำไลคริสต์มาสที่เป็นเกียร์ชิ้นที่ดีที่สุดของเกียร์คริสต์มาสนั่นเองที่คนชอบๆตามหากันนะครับผมนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเกียร์คริสต์มาสไม่มีการเพิ่มโอกาสตู้กาชานะครับผมเพราะว่ามันการันตีทุกรอบที่เราเปิดอยู่แล้วว่าอย่างน้อยจะออกเกียร์คริสต์มาสหนึ่งชิ้นนะผมซึ่งเป็นเกียร์ห้าดาวเป็นอย่างต่ำนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมส่วนเกียร์เจ็ดดาวจะออกไหมไม่รู้นะบางคนเปิด เจ็ดพัน ruby ไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวก็มีนะผมฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรมากเราหวังเกียร์ดีกันเป็นหลักส่วนเกียร์เจ็ดดาวถ้าได้มาก็โชคดีไปถือว่าเป็นผลพลอยได้ละกันถ้าเปิดถึงการันตีกล่องการันตีโคโรโบก็จะได้ติดแถมมาด้วยนะครับผมนะนี่เป็นความรู้เสริมสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาถึงอีเวนต์คริสต์มาสนะผมหรือคนที่มาเล่นเกม Line Ranger เป็นครั้งแรกๆนั่นเองนะครับผมค่า status ก็ตามนี้นะอยากได้ค่า maximum ก็คูณหกไปเหมือนค่าเกียร์หกดาวเมื่อสักครู่นี้นี่เองแล้วก็มีข้อยกเว้นข้อหนึ่งครับผมในเกียร์กำไรคริสต์มาสเวลาเราได้มาแล้วเนี่ย option ที่สี่ที่ได้มาจะเป็นค่าพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเขาให้มาเลยเป็นค่า status นี้แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถ้าเรารีค่าพลังชีวิตนี้ทิ้งไปแล้วนะครับผมด้วยคัมภีร์นะครับพอรีทิ้งไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาหาค่าพลังชีวิตได้อีกต่อไปนะครับผมมีได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับเพราะว่าใน list รายชื่อ option ที่สี่เนี่ยจะไม่มีค่าพลังชีวิตเลยฉะนั้นใครจะรีค่าเกียร์ชิ้นนี้คิดให้ดีๆก่อนที่จะรีนะครับผมบอกไว้ก่อนพลังชีวิตมีแค่ครั้งเดียวตอนที่เราสุ่มได้หลังจากนั้นจะไม่มีค่าพลังชีวิตให้มาอีกแล้วฉะนั้นคิดดีๆก่อนที่จะรีค่านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นลดแร่หรือค่าใดๆก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมนี้ขอย้ำเตือนกันเพราะว่าบางคนยังไม่ทราบนะผมสำหรับข้อควรระวังอันนี้นะครับผมอ่าก็โอเคสามชิ้นนี้ก็แคปกันได้นะผมเก็บไว้ดูกันได้เอาไว้สุ่มหาจะได้รู้ว่าค่าเกียร์มันเป็นประมาณไหนเราต้องการชิ้นไหนมาเสริมในทีมนั่นเองนะครับผมโอเคก็ถัดมาครับเป็นเกียร์ชิ้นใหม่ล่าสุดในปีที่แล้วที่เพิ่งออกมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือเกียร์อาวุธลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงนั่นเองนะครับผมก็มีค่า status ตามนี้ครับพลังโจมตี พลังชีวิตแล้วก็ใช้ skill นะครับผมก็ค่า status สามวันนี้นะถือว่าครบเครื่องอยู่ไม่ได้ดีมากแต่ก็โอเคใช้งานได้จริงอยู่นะครับผมนะผมก็มีนำมาใช้อยู่ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีเกียร์ที่ดีกว่านะก็เลยยังไม่ได้เอามาใส่นะผมยังใช้ชิ้นอื่นที่ดีกว่าชิ้นนี้อยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในปีนี้ผมบอกไว้แล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องมีเกียร์ชิ้นใหม่มาฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยออกอาวุธไปแล้วปีนี้ไม่น่าออกอาวุธซ้ำนะผมมันซ้ำซ้อนจนเกินไปมันควรจะออกเป็นเกียร์ช่องกลางหรือช่องสุดท้ายนะอย่างป้องกันและตกแต่งนะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นผมบอกไม่ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าผมมีข้อสันนิษฐานและคาดการณ์ไว้ประมาณนี้นะครับว่าเกียร์โคโรโบในเดือนธันวาคมนี้โดยปกติแล้วจะเป็นเกียร์ช่องตกแต่งนะครับผมนะสำหรับเกียร์โคโรโบไททันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ช่องตกแต่งฉะนั้นแล้วถ้าเกียร์คริสต์มาสเนี่ยออกเกียร์ช่องตกแต่งเจ็ดดาวออกมาอีกดีๆสักหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะทำให้คนไม่ไปเปิดเกียร์โคโรโบกันหรือเปล่านะครับผมอ่ะอันนี้เป็นตั้งข้อสงสัยไว้นะครับผมฉะนั้นแล้วผมคิดว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะออกเป็นเกียร์ป้องกันมากกว่าเกียร์ตกแต่งนะครับผมฉะนั้นก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นตามที่ผมคาดเดาหรือเปล่าหนูส่วนค่า status จะเป็นอะไรผมไม่รู้จริงๆนะครับผมผมคาดเดาไม่ได้เลยนะครับว่าจะเป็นเกียร์อะไรเพราะว่าถ้าออกเกียร์เป็นหลบ skill ลดแร่แล้วก็พลังชีวิตเนี่ยค่าเกียร์มันจะเหมือนกับเกียร์ห่วงยางเป็ดนะครับผมแต่ว่าถ้าออกไปทางด้านของค่าเกียร์ หลบ skill ต้าน skill ลดแร่โอ้อันนี้นี่คือทับเกียร์ของทางด้าน stage วิ่งเลยนะผมบอกเลยว่าเกียร์ stage วิ่งกลายเป็นว่าจะไม่มีคนวิ่งเอานะครับผมตัวเกมกล้าจะออกเกียร์แบบนั้นออกมาเป็นแบบสายพลังหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมอันนี้ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้แต่คิดว่าน่าจะยากครับอาจจะเป็นค่า status ใหม่ๆก็ได้ใครจะรู้นะครับผมอาจจะเป็นค่าลดความเสียหายมาใส่ในเกียร์ช่องป้องกันก็ได้นะแหวกแนวไปอีกแบบนะครับผมอันนี้รอลุ้นเอาละกันนะครับผมเพราะว่าบอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่านี่เป็นค่าดาวของผมกันก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวกลับไปที่ตัวเกมกันก่อนเลยนะครับผมโอเคครับผมกลับกันมาที่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะะหลังจากที่พูดเกียร์คริสต์มาสพูดตัวกันบินพูดตาราง login นะครับผมแล้วก็พูดถึงตัวอะไรอีกอะอ่าแล้วก็คริสต์มาสนะผมพูดไปแล้วสี่อย่างนะเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวกันบินของตัวบินนะแสงมืดนะครับผมตัวใหม่นะก็พอผ่านไปสี่อย่างนี้แล้วอย่างสุดท้ายที่หลายคนเนี่ยชอบถามกันมานะผมว่าเดือนนี้มีตู้แสงมืดเก่ากลับมาขายไหมมีมาให้เปิดหรือเปล่าช่วงสิ้นเดือนผมบอกเลยนะว่ามีครับแต่ว่าไม่ได้เรียกตู้แสงมืดเก่านะผมเรียกว่าเป็นตู้ยอดนิยมทิ้งท้ายส่งท้ายปีนั่นเองนะครับผมนะตู้ Ranger ธาตุยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมนะอ่ะก็จะมี Ranger ธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำยอดนิยมซึ่งเป็นตัวปกติจากตัวเกมสามตัวนะผมแล้วก็เป็น Ranger แสงมืดอีกสองตัวครับผมนะก็เป็นแสงตัวหนึ่งมืดตัวหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมเนี่ยแสงเนี่ยก็คือน่าจะเป็นบาวร็อกนะผมที่ผมคาดเดาไว้แล้วก็มืดเนี่ยน่าจะเป็นนาฬิกาปู่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นสองตัวนี้ครับแต่ถ้าตัวเกมฉีกแหวกแนวจริงๆนะผมอาจจะเอาเจ้าตัวอารุวิทมาแทนนะครับสำหรับธาตุแสงและธาตุมืดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าไวท์เชฟซูชินะครับถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นแบบนี้อีกหนึ่งแบบนะครับผมนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นบาวร็อกกับนาฬิกาปู่ค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะครับผมเพราะว่ายอดนิยมจริงๆนะสองตัวนี้ยอดนิยม มากๆ คือมาปุ๊บคนก็ถล่มเปิดกันยับอยู่นะครับผมเพื่อที่ให้ได้มาติดทีมและแบกทีมค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนั่นเองนะครับผมนะก็อีเวนต์ทั้งหมดก็ประมาณนี้การส่วนอีเวนต์ยิบย่อยที่มีแจกกงแจกกบอะไรก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายแบบละเอียดไปได้นี่ก็แบบคร่าวๆหลักๆห้าอย่างก็พอแล้วนะครับผมนะยิบย่อยค่อยมาว่ากันว่ามีแจกตั๋วระหว่างทางมีแจกกบระหว่างทางแจกนู่นแจกนี่อะไรก็ว่ากันไปนะผมส่วนอีเวนต์ปีใหม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวผมจะพูดก่อนล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งว่าตอนปีใหม่เนี่ยส่งท้ายปีเก่าอะไรอย่างนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรพิเศษพิเศษมาเพิ่มเติมอีกบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคอ้อก่อนจากกันไปนะวันนี้ผมลืมไปเลยนะพูดถึงอีเวนต์คริสต์มาสกันเพลินเลยนะผมเลยลืมไปเลยว่ายังไม่ได้บอกเลยนะว่าผมคิดว่ามันจะมาในวันไหนสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสนี้นะก็สำหรับทางด้านของ stage วิ่งเนี่ยจะจบลงในวันพุธที่ สิบสี่ ตอน สิบโมงเช้าถูกต้องไหมครับผมซึ่งปีก่อนๆหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมาวันที่ ยี่สิบสามนะผมสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสนะปีที่แล้วเนี่ยมาวันที่ ยี่สิบสาม ปีก่อนก่อนนู้นเนี่ยจะมาวันที่ สิบหก นะครับผมวันที่ สิบหก กลางเดือนเนี่ยตรงกับวันพฤหัสนะในสองปีที่แล้วในปีแล้ววันที่ ยี่สิบสาม ก็ตรงกับวันพุธนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะวันนี้ผมจำไม่ได้ว่าวันพุธหรือพฤหัสนะแต่คิดว่าโดยปกติแล้วจะมาในวันพุธและพฤหัสนะครับผมอ้อผมนึกออกแล้ววันที่ สิบหกเนี่ยสองปีก่อนจะตรงกับวันพุธส่วน ยี่สิบสามเนี่ยปีแล้วจะตรงกับวันพฤหัสนะครับผมฉะนั้นปีนี้ผมก็ขอคาดการณ์ไว้เลยนะครับว่าอีเวนต์คริสต์มาสน่าจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ครับผมน่าจะการันตีว่ามาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอน สี่ทุ่มนะครับผมนะสำหรับตารางล็อกอินนะครับส่วนอีเวนต์คริสต์มาสพวกเกียร์หรือตัวบินที่เป็นแสงมืดตัวใหม่เนี่ยจะมาวันที่ ยี่สิบสอง ตอน สิบโมงเช้านั่นเองนะคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้ครับผมไม่น่ามีผิดแผกอะไรไปอย่างนี้นะจะมาเร็วหลังเสร็จวิ่งจบเลยผมคิดว่าน่าจะยังไม่เร็วขนาดนั้นนะน่าจะปล่อยชิลปล่อยว่างสักเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแล้วค่อยมาอัปเดตกันในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง คริสต์มาสนั่นเองนะผมคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้เพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยอีเวนต์คริสต์มาสนะเมื่อผมดูจากปฏิทินแล้วนะมีโอกาสมาแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับผมในการอัปเดตเข้าใหม่นั่นคือรอบที่หนึ่งครับมาต่อจากเสร็จอีเวนต์เลยวันที่สิบสี่นะผมตอนสี่ทุ่มหรือว่ามาวันที่สิบห้าตอนสิบโมงเช้านั่นเองนะครับผมหรือไม่ใช่ก็จะเป็นวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับผมที่จะมาหรือไม่งั้นสุดท้ายท้ายสุดเลยก็จะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนสี่ทุ่มและ ยี่สิบสอง ตอน สิบโมงเช้าที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองแต่คิดว่าน่าจะเป็น choice สุดท้ายที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับผมฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นละกันนะผมว่าจะมาตามที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ก็มาอัปเดตคะแนนเสร็จวิ่งกันประมาณนี้แล้วก็คาดเดากันประมาณนี้ผมแล้วก็พูดคุยถึงเกี่ยวกับอีเวนต์ในคริสต์มาสว่าจะมีอะไรกันบ้างรวมทั้งพูดถึงค่าเกียร์คริสต์มาสกันด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย